สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ช่องกินใหม่เธอค่ะ วันนี้จะทำเมนูข้าวผัดน้ำพริกปลาร้าค่ะ เมนูนี้ต้องลองนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเอาหอมแดงนะคะ มาคั่วกับกระเทียมค่ะ แล้วก็ข่า หั่นเป็นแว่นๆแบบนี้นะคะ คั่วให้หอมค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยพริกค่ะ เราจะคั่วไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ เราก็ลงทีละอย่างตามที่เขาสุกยากสุกง่ายนะคะ ก็ปิดฝาไว้แป๊บหนึ่งเพื่อให้เขาสุกทั่วถึงนะคะ แล้วก็มีความหอมด้วยค่ะ เราจะใช้เวลาในการคั่วสักพักหนึ่งค่ะ แล้วก็คอยสังเกตว่าเขาสุกทั่วถึงกันไหมนะคะ จากนั้นเราก็เริ่มใส่ใบมะกรูดแล้วก็ตะไคร้ค่ะ แบบนี้นะคะสำหรับน้ำพริกปลาร้าสูตรนี้นะคะ เราจะเน้นสมุนไพรแล้วก็ทำไว้เพื่อผัดหลายๆเมนูหรือว่าเพื่อทานกับผักได้ค่ะ ลองทำดูนะคะ จะบอกว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ จากนั้นเราก็เอาทุกอย่างลงไปปั่นนะคะ หรือว่าจะตำก็ได้นะคะ แต่ว่าแอดมินสะดวกปั่นมากกว่าก็เลยปั่นเลยค่ะ แล้วก็เอาปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าต้มสุก แล้วก็ผงปรุงรส แค่2อย่างนี้นะคะ ใส่เข้าไปแล้วเราก็ปั่นค่ะ ปั่นให้ละเอียดค่ะ เวลาเราจะทานแล้วก็หยิบมาทานได้เลย แล้วก็เก็บไว้ได้นานนะคะ ทำแต่ละรอบก็ทานนานเลยค่ะ นี่นะคะ เติมน้ำอุ่นหรือว่าน้ำต้มสุกเล็กน้อยนะคะ ลดความเข้มข้นลงไปหน่อยนึงนะคะ แล้วก็เขาจะได้ละเอียดมากขึ้นนะคะ นี่ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ นี่ พร้อมที่จะเอาไปผัดเมนูต่างๆได้แล้วค่ะ ไปค่ะ ไปทำกัน ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำพริกของเราลงไปเลยค่ะ วันนี้ใช้2ช้อนโต๊ะนะคะ กับการผัดข้าว1จานค่ะ แล้วเราก็ผัดให้หอมเลยนะคะ กลิ่นของสมุนไพรนี่ก็จะหอมขึ้นมาเลยค่ะ
จากนั้นเราก็ใส่กุ้งลงไป หรือว่าใส่เนื้อสัตว์อะไรที่เราเลือกนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็ผัดเติมน้ำเล็กน้อยนะคะ เขาจะมีความแห้งนิดนึงค่ะ เราจะผัดกุ้งพอสุกนะคะ เดี๋ยวเขาจะเหนียวค่ะ พอหอมแล้วก็กุ้งเข้ากับน้ำพริกดีแล้วนะคะ เราก็ใส่ไข่ไก่ลงไปเลยค่ะ วันนี้ใช้2ฟองนะคะ ก็เกลี่ยไข่ออกไปให้แตกพอสมควรแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ใส่ข้าวของเราลงไปเลยค่ะ วันนี้ก็จะใช้ประมาณ1จานนี้แหละค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะคะ จะใช้เวลาในการผัดเล็กน้อยเพื่อให้เข้ากันได้ดีจริงๆนะคะ ทั้งน้ำพริกของเราแล้วก็ข้าวนั่นเองค่ะ จากนั้นเราก็ใส่โหระพาเลยค่ะ อันนี้คือสูตรเด็ดจริงๆนะคะ ใส่โหระพาแล้วจะทำให้อร่อยมากๆเลย ลองไปทำดูนะคะ อันนี้อยากจะให้ลองจริงๆค่ะ ใส่โหระพาผัดพอสลดนะคะ นี่แบบนี้เลยค่ะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ต้องบอกว่าสูตรนี้ที่บ้านชอบมากๆเลยค่ะ ทำทีไรก็หมด แล้วก็อยากจะให้ทำทุกๆวันเลยนะคะ ทุกท่านลองไปทำดูนะคะ <laughs> เรียบร้อยแล้วค่ะ ข้าวผัดน้ำพริกปลาร้าของเราหอมกลิ่นสมุนไพร หอมโหระพานะคะ แล้วก็มีความกลมกล่อม ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจกินไปเธอและกินไปเธอทุกช่องทางด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ